ผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นประมาณ
รองอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้า คุณวิชัย ภู่ชนกิจ คณาจารย์ วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทักษะความรู้และการปฏิบัติงานเพื่อถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้แก่นักศึกษา 4 วัน เพื่อพัฒนาตนเอง
ผู้ช่วยศาสตราจารย์รุจา ทิวารี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย และอาจารย์วิทยากรการอบรมโครงการเพื่อความรู้ ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมแล้วก็ ตามที่ได้เรียนไปแล้วเมื่อกี้ท่านอาจารย์ท่านให้ผ่านนะครับ เพราะว่าในอาเซียนเราควรรับรู้ว่า10ประเทศเป็นบวกสำหรับคนเก่ง แต่อาจจะเป็นลบไทยท่านอาจารย์แต่ละมหาวิทยาลัยนะครับเป็นด้านบัญชีด้านคุณภาพบัญชี บอกไว้ก่อนนะครับว่าสอบนะครับ ท่านอาจจะเป็นผู้มอบประกาศนียบัตรให้ เป็นการจัดอบรมนักศึกษา คณะบัญชีการค้านะครับเป็นความร่วมมือระหว่างกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากับมหาวิทยาลัยทั่วประเทศประมาณทั้งหมด 113 มหาวิทยาลัยนะครับโดยในหนึ่งนั้นก็มี มหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัยนะครับ ร่วมอยู่ในโครงการนี้ด้วย เป้าหมายคือต้องการที่จะพัฒนานักบัญชีที่จะออกไปเป็นนักบัญชีมืออาชีพนะครับให้มีความพร้อมในการที่ออกมาทำงานเป็นนักบัญชีที่มีจรรยาบรรณสามารถยกระดับมาตรฐานบัญชีสูงขึ้นนะครับ เป็นที่ยอมรับของนานาประเทศได้นะครับและที่สำคัญนะครับเราจะต้องมีการเปิด ให้มีการประกอบอาชีพในโดยเสรีในประเทศสมาคมประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่กำลังจะเปิดในปี 2558 นี้นะครับ ถึงวันนั้นแล้วนักศึกษาของเราก็พร้อมนะครับที่จะก้าวข้ามเขตแดนไปทำใน10ประเทศที่เป็นสมาชิกทั้งหมดนะครับและในขณะเดียวกันเราก็ต้องเปิด ให้กับนักบัญชีจาก 9 ประเทศที่เป็นเพื่อนบ้านที่เป็นสมาชิกอาเซียน เข้ามาทำงานในบ้านเราด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องนี้ก็เป็นการ ทำงานเชิงรุกอย่างหนึ่งของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าร่วมกับ มหาวิทยาลัยทั้งหมด 113 มหาลัย ก็ในโอกาสนี้ก็อยากจะเชิญชวน ทาง มหาวิทยาลัยทั้งหลายที่มีการสอนวิชาชีพบัญชีนะครับให้เข้ามาร่วมโครงการนี้ด้วยกันนะครับแล้วเราจะได้พัฒนานักศึกษาของเราให้มีความพร้อมมีศักยภาพที่จะสู้กับ ประเทศในอาเซียนด้วยนะครับแล้วก็สู้กับประเทศธุรกิจในภาคีอื่นด้วยเช่นเดียวกัน